บทภาวนา สิบห้า บท สวดบทข้าแต่พระบิดาหนึ่งจบ วันทามารีหนึ่งจบ ก่อนเริ่มสวดบทภาวนาแต่ละบท บทภาวนาที่หนึ่ง ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงพระทัยดี มิรู้สิ้นสุดต่อบรรดาผู้ที่รักพระองค์ ทรงเป็นความชื่นชมยินดี เหนือความยินดีและความปรารถนาใดๆ ทรงเป็นความรอดพ้นและความหวังของคนบาปทั้งมวล พระองค์ทรงพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า พระองค์มิได้มีความปรารถนาอื่นใด ยิ่งไปกว่าการประทับอยู่ท่ามกลางมนุษย์ ทรงคำนึงถึงมนุษย์ กระทั่งยอมรับสภาพความเป็นมนุษย์ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ โปรดทรงระลึกถึงความเจ็บปวดทรมานที่พระองค์สู้ทนมา นับแต่จุดเริ่มแห่งการปฏิสนธิ โดยเฉพาะระหว่างพระมหาทรมานของพระองค์ ตามแผนการของพระเจ้า ที่ได้ทรงกำหนดและเตรียมการไว้ตลอดมาทุกยุคทุกสมัย พระองค์เจ้าข้า โปรดทรงระลึกว่า ในระหว่างทรงร่วมรับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้าย กับบรรดาอัครสาวกนั้น พระองค์ได้ทรงล้างเท้าพวกเขา ทรงมอบพระกายและพระโลหิตอันประเสริฐยิ่งของพระองค์แก่เขาเหล่านั้น และทรงปลอบโยนพวกเขาในเวลาเดียวกัน ทั้งยังทรงทำนายถึงพระมหาทรมานของพระองค์ ให้พวกเขาทราบล่วงหน้า โปรดทรงระลึกถึงความทุกข์ระทมขมขื่นในพระวิญญาณ ในขณะที่พระองค์ท่านตรัสยืนยันก่อนทรงรับทรมานบนไม้กางเขนว่า ใจเราเป็นทุกข์แทบสิ้นชีวิต โปรดทรงระลึกถึงความหวาดกลัว ความกังวล และความเจ็บปวดรวดร้าวพระทัย ในขณะที่พระวรกายของพระองค์อาบชุ่มด้วยพระเสโทที่ซึมออกมาเป็นโลหิต หลังจากทรงปลีกพระองค์ไปอธิษฐานภาวนาถึงสามครั้ง พระองค์ทรงถูกยูดาส ศิษย์ของพระองค์ทรยศ ถูกจับกุมโดยประชาชาติที่พระองค์ทรงเลือกสรรและช่วยเหลือเกื้อกูล ถูกบรรดาพยานเท็จกล่าวโทษ ถูกตัดสินอย่างอยุติธรรมถึงสามคราว ในช่วงชีวิตที่เปิดเผยของพระองค์ และระหว่างเทศกาลมหาฤกษ์ปัสกา โปรดทรงระลึกว่า เขาได้เปลื้องฉลองพระองค์ออก เอาเสื้อคลุมอัปยศมาสวมคลุมให้เป็นที่เย้ยหยัน ทรงถูกคลุมพระพักตร์ ปิดพระเนตร ถูกทุบตี ถูกสวมมงกุฎหนาม เขาให้พระองค์ถือไม้อ้อในพระหัตถ์ต่างพระขรรค์ พระองค์ทรงถูกเฆี่ยนตีจนยับเยิน ทั้งต้องถูกดูแคลนและสบประมาทสารพัด เพื่อเป็นการระลึกถึงความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานที่พระองค์ทรงประสบ ก่อนทรงรับพระมหาทรมานบนไม้กางเขน โปรดทรงเมตตาให้ลูกเป็นทุกข์ถึงบาปอย่างแท้จริง ก่อนลูกจะสิ้นใจ ขอให้ลูกได้สารภาพบาปอย่างจริงใจจนครบถ้วน และใช้โทษบาปตามที่สมควรได้รับ ทั้งได้รับการอภัยโทษบาปจนหมดสิ้นด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่สอง ข้าแต่พระเยซู ผู้ทรงเป็นเสรีธรรมเที่ยงแท้ของบรรดาทูตสวรรค์ และทรงเป็นสวนสวรรค์แห่งความรื่นรมย์ยินดีทั้งหลาย โปรดทรงระลึกถึงความหวาดกลัวและความเศร้าสลดพระทัย เมื่อพระองค์ถูกศัตรูกลุ่มรุมประทุษร้ายตามอำเภอใจ ไม่ต่างจากฝูงสิงโตที่เกรี้ยวกราด พระองค์ถูกคุกคามด้วยความสบประมาทสารพัด ถูกถ่มน้ำลายรด ถูกทุบตี ถูกกระทำทารุณอย่างอำมหิตผิดมนุษย์ ข้าแต่พระผู้ไถ่ของลูก เมื่อใคร่ครวญถึงทารุณกรรมและคำสบประมาทเหล่านี้ ลูกขอวิงวอนพระองค์ โปรดช่วยให้ลูกแคล้วคลาดจากศัตรูหมู่มาร ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง และภายใต้การคุ้มครองของพระองค์นั้น โปรดนำลูกไปสู่ความครบครัน ตามทางความรอดนิรันดรด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่สาม ข้าแต่พระเยซูผู้ทรงเนรมิตฟ้าดิน พระผู้ไม่มีสิ่งใดปิดล้อม หรือจำกัดพระองค์ไว้ได้ พระองค์ทรงโอบอุ้ม และครอบครองสรรพสิ่งไว้ ภายใต้พระอานุภาพ เปี่ยมพระเมตตารักของพระองค์ โปรดระลึกถึงความเจ็บปวดทรมาน สุดแสนสาหัส ที่พระองค์ทรงได้รับ เมื่อชาวยิวกระหน่ำค้อน ตอกตะปูปลายทู่ตัวเขื่อง ตรึงพระหัตถ์และพระบาทของพระองค์กับไม้กางเขน เมื่อเห็นพระองค์ยังน่าสังเวชไม่สาแก่ใจ พวกเขาจึงควานทะลวงแผลลึกให้กว้างขึ้น ด้วยใจอำมหิตสุดบรรยาย พวกเขากระชากร่างพระองค์ ขึงพืดบนไม้กางเขน ข้อกระดูกแขนและขาของพระองค์จึงเคลื่อนด้วยเหตุนี้ ข้าแต่พระเยซูเจ้า ลูกกราบวิงวอนพระองค์ อาศัยอนุสรณ์แห่งพระมหาทรมาน เปี่ยมพระเมตตารักเหลือล้นบนไม้กางเขน โปรดประทานพระหรรษทานให้ลูก ยำเกรงพระองค์ และรักพระองค์ด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่สี่ ข้าแต่พระเยซูเจ้า นายแพทย์จากสวรรค์ พระองค์ทรงถูกตรึงแขวนอยู่บนไม้กางเขน เพื่อให้บาดแผลของพระองค์ รักษาบาดแผลของลูกทั้งหลายให้หาย โปรดทรงระลึกถึงแผลฟกช้ำ ที่พระองค์ได้รับสับพังกาย ยับเยินหมดสภาพ จนไร้ซึ่งทารุณกรรมใดเสมอเหมือน จากมงกุฎหนาม สวมพระเศียรจรดฝ่าพระบาท กระนั้นก็ดี พระองค์มิได้ทรงคำนึงถึงความทุกข์ระทมที่พระองค์ได้รับ กลับเฝ้าภาวนาวอนขอพระบิดาเจ้าสวรรค์ ให้ประทานอภัยแก่บรรดาศัตรูของพระองค์ว่า พระบิดาเจ้าข้า โปรดอภัยความผิดแก่เขาเถิด เพราะเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร อาศัยพระเมตตากรุณาอันเหลือล้น และเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงพระมหาทรมานอันขมขื่นยิ่งของพระองค์ โปรดทรงเมตตา ให้ลูกทั้งหลายเป็นทุกข์ถึงบาปอย่างแท้จริง และได้รับการอภัยโทษบาปทั้งสิ้นด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่ห้า ข้าแต่พระเยซูเจ้า พระผู้ทรงเป็นภาพสะท้อนความรุ่งโรจน์นิรันดร โปรดทรงรำลึกถึงความโทมนัสที่พระองค์ได้รับ ยามพยานทิพย์แห่งพระเทวภาพของพระองค์ เพ่งพิชะตากรรมของบรรดาผู้จะได้รับความรอดพ้น เดชะพระบารมีแห่งพระมหาทรมานของพระองค์นั้น พระองค์ยังมองเห็นคนบาปอีกเหลือคณานับ ที่มีอันต้องพินาศไป นิรันดร เพราะความผิดบาปของตนด้วย ทำให้พระองค์เศร้าระทมขมขื่นพระทัยยิ่งนัก ข้าแต่พระเยซูผู้พระทัยดี ด้วยพระเมตตาสงสารและความกรุณาปราณี ที่พระองค์ทรงสำแดงต่อผู้ร้ายกลับใจเป็นพิเศษ เมื่อพระองค์ตรัสกับเขาว่า วันนี้ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์ ลูกขอวิงวอนพระองค์ โปรดสำแดงพระเมตตากรุณาต่อลูก ในวาระใกล้จะตายด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่หก ข้าแต่พระเยซูเจ้า จอมกษัตริย์ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญ และเป็นที่รักยิ่งของชาวเรา โปรดทรงระลึกถึงความรวดร้าวพระทัยที่พระองค์ได้รับ ขณะถูกเปลื้องฉลองพระองค์ และถูกตรึงแขวนอยู่บนไม้กางเขน ไม่ต่างกับอาชญากรทั่วไป ทรงถูกทอดทิ้ง ไร้ญาติขาดมิตรเคียงข้าง มีแต่พระมารดาที่รักยิ่งของพระองค์ ผู้ประทับยืนเฝ้าพระองค์ แทบเชิงกางเขน ระหว่างทรงเข้าตรีทูต และเป็นผู้ที่พระองค์ทรงฝากฝังไว้กับศิษย์รัก เมื่อพระองค์ตรัสกับพระนางมารีว่า แม่ นี่คือลูกของแม่ แล้วตรัสกับศิษย์ผู้นั้นว่า นี่คือแม่ของท่าน ข้าแต่พระผู้ไถ่ของลูก อาศัยดาบอันนำมาซึ่งความเจ็บปวด ซึ่งแทงทะลุพระวิญญาณ พระมารดาของพระองค์นี้ ลูกขอวิงวอนพระองค์ โปรดทรงเมตตาสงสารลูก ผู้ตกอยู่ในความกลัดกลุ้มทรมาน และห้วงทุกขเวทนา ทั้งร่างกายและจิตใจ โปรดทรงช่วยเหลือลูก ในยามที่ลูกประสบความยากลำบากในชีวิต โดยเฉพาะในวาระใกล้จะตายด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่เจ็ด ข้าแต่พระเยซู ผู้ทรงเป็นต้นธารพระเมตตาอันหาที่สิ้นสุดมิได้ ผู้ทรงสื่อสำแดงความรักเหลือล้นของพระองค์จากไม้กางเขนว่า เรากระหาย ด้วยพระองค์กระหายให้มวลมนุษยชาติได้รับความรอดพ้น ข้าแต่องค์พระผู้ไถ่ของลูก ลูกขอวิงวอนพระองค์ โปรดทรงรุมเร้าจิตใจของลูก ให้มุ่งมา่ปรารถนาจะกระทำแต่กิจการอันดีเลิศทุกประการ ทั้งโปรดดับราคะตัณหาในธรรมชาติมนุษย์ ตลอดจนความลุ่มหลงในโลกียวิสัย ของลูกทั้งหลายให้หมดสิ้นด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่แปด ข้าแต่พระเยซู ผู้ทรงเป็นองค์ความเบิกบานยินดีในดวงใจทั้งหลาย อาศัยความขมของน้ำองุ่นเปรี้ยว ผสมดีที่พระองค์ต้องลิ้มรสบนไม้กางเขน เพื่อเห็นแก่ชาวเรา โปรดประทานพระหรรษทานให้เรารับพระกายและพระโลหิตของพระองค์อย่างสมควร ตลอดช่วงชีวิตนี้และเมื่อจะตาย เพื่อให้ศีลศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นโอสถทิพย์เยียวยารักษา และบรรเทาวิญญาณของลูกทั้งหลายด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่เก้า ข้าแต่พระเยซูผู้ทรงคุณธรรมล้ำเลิศ และองค์ความชื่นชมโสมนัสในจิตใจ โปรดทรงคำนึงถึงความเจ็บปวดที่พระองค์ได้รับขณะเข้าตรีทูต เมื่อพระองค์ทรงถูกชาวยิวเย้ยหยันระราน พระองค์ทรงร้องเรียกเสียงดังตัดพ้อพระบิดาว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้า ทำไมพระองค์จึงทรงทอดทิ้งข้าพเจ้าเล่า ข้าแต่องค์พระผู้ไถ่ของลูก อาศัยความรวดร้าวทรมานนี้ ลูกขอวิงวอนพระองค์ โปรดอย่าทรงทอดทิ้งลูก ให้ต้องสิ้นใจในความหวาดกลัว และความเจ็บปวดทรมานเลย อาเมน บทภาวนาที่สิบ ข้าแต่พระเยซู ผู้ทรงเป็นปฐมเหตุและอวสานของสรรพสิ่ง ชีวิต และคุณธรรม โปรดทรงระลึกว่า เพื่อประโยชน์สุขของชาวเรานั้น พระองค์ต้องตกอยู่ในห้วงมหาทรมาน จากฝ่าพระบาทจรดพระเศียร เมื่อพิจารณาถึงแผลฉกรรจ์ของพระองค์แล้ว โปรดทรงสอนให้ลูกดำเนินชีวิตด้วยความรักที่แท้จริง ตามพระบัญญัติของพระองค์ อันเป็นดั่งเส้นทางกว้างใหญ่ และง่ายดายสำหรับบรรดาผู้ที่รักพระองค์ด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่สิบเอ็ด ข้าแต่พระเยซู ผู้ทรงเป็นองค์ความเมตตาอันล้ำลึกเหลือประมาณ โดยการรำลึกถึงแผลลึก ถึงไขกระดูก และตลอดสรรพางกายของพระองค์นั้น ลูกขอวิงวอนพระองค์ โปรดทรงนำลูก ผู้เป็นคนบาปหนาน่าเวทนา ให้ไกลห่างจากการประพฤติชั่ว และซ่อนตัวลูก ผู้เป็นสาเหตุให้พระองค์เคืองพระทัยไว้จากพระพักตร์พระองค์ โปรดทรงซ่อนลูกไว้ในบาดแผลของพระองค์ จนกว่าพระองค์ ผู้ทรงเที่ยงธรรมจะคลายพิโรธด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่สิบสอง ข้าแต่พระเยซู ผู้ทรงเป็นกระจกเงาสะท้อนความจริง ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นหนึ่งเดียวกัน และสายสัมพันธ์แห่งความรักมั่นคง โปรดทรงระลึกถึงบาดแผล ตามพระวรกาย จากพระเศียร จรดพระบาท จำนวนมากมายที่พระองค์ได้รับ บาดแผลฉีกขาด พระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์ไหลทะลักออกมาแดงฉาน ล้วนเป็นความทุกข์แสนสาหัสที่พระธรรมชาติมนุษย์อันบริสุทธิ์ไร้มลทินของพระองค์ได้รับ เพราะทรงเห็นแก่ลูกทั้งหลาย พระเยซู ผู้พระทัยดีเหลือล้น มีอะไรอีกเล่า ที่พระองค์สมควรกระทำเพื่อเรา แล้วยังมิได้ทรงกระทำ ข้าแต่พระเยซูผู้พระทัยดียิ่งนัก ลูกขอความกรุณาจากพระองค์ โปรดให้อนุสรณ์แห่งพระมหาทรมาน อันน่าเลื่อมใสศรัทธา ตลอดจนความรักมั่นคงของพระองค์นั้น จงเพิ่มพูนยิ่งขึ้นทุกวันในจิตใจของลูก ตราบจนถึงวันที่ลูกเข้าเฝ้าพระองค์ ในนิรันดรภพ พระองค์ผู้ทรงเป็นขุมทรัพย์แห่งความดีงามแท้ และความสุขทุกประการ โปรดประทานแก่ลูกในสวรรค์ด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่สิบสาม ข้าแต่พระเยซู ผู้ทรงแข็งแกร่งและกล้าหาญยิ่ง พระผู้มิรู้ตายและจอมกษัตริย์เกรียงไกร โปรดทรงระลึกถึงความเจ็บปวดรวดร้าวที่พระองค์ได้รับ ในขณะที่พระองค์ทรงหมดสิ้นทั้งเรี่ยวแรงและกำลังใจ พระองค์ทรงเอนพระเศียรตรัสว่า สำเร็จบริบูรณ์แล้ว อาศัยความทุกข์และความเศร้ารันทดนี้ ลูกขอวิงวอนพระองค์ พระเยซูเจ้าข้า โปรดทรงพระเมตตาต่อลูกในเวลาใกล้จะตาย เพราะว่าเมื่อนั้นจิตใจของลูกจะหวั่นไหวเป็นอย่างยิ่ง และวิญญาณของลูกจะตกอยู่ในห้วงทุกข์ทรมาน อาเมน บทภาวนาที่สิบสี่ ข้าแต่พระเยซูเจ้า พระเอกบุตรของพระบิดา ผู้ทรงเป็นความรุ่งโรจน์และพระฉายาแห่งพระสภาวะของพระบิดา โปรดทรงระลึกถึงการตรัสมอบดวงจิตของพระองค์ต่อพระบิดาเจ้า ที่เรียบง่ายและอ่อนน้อมว่า พระบิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้ามอบจิตของข้าพเจ้าไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ แล้วพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ในสภาพพระวรกายยับเยิน ไม่มีชิ้นดี ดวงพระทัยนั้นเล่าก็แหลกสลาย เมื่อพระเมตตากรุณาของพระองค์ได้เผยออกเพื่อกอบกู้มวลมนุษย์ อาศัยการสิ้นพระชนม์อันประเสริฐยิ่งของพระองค์ ลูกขอวิงวอนพระองค์ ผู้ทรงเป็นจอมกษัตริย์ของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดปลอบโยนลูกและช่วยเหลือลูกในการต่อสู้กับการประจนของปีศาจ กิเลสตัณหาฝ่ายโลกและเนื้อหนัง เพื่อว่าการตายต่อโลกจะทำให้ลูกกลับมีชีวิตใหม่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ลูกขอวิงวอนพระองค์ในวาระสุดท้ายของลูกนั้น โปรดเสด็จมารับวิญญาณลูก ผู้เป็นคนเดินทางและผู้ถูกเนรเทศที่กำลังกลับมาหาพระองค์ด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาที่สิบห้า ข้าแต่พระเยซูเจ้า พระองค์ทรงเป็นเถาองุ่นแท้และให้ผลอันอุดม โปรดทรงระลึกถึงพระโลหิตที่หลั่งไหลออกมาจากพระวรกายของพระองค์อย่างเหลือล้น ดุจดั่งน้ำองุ่นที่ถูกคั้นจากผลในบ่อย่ำองุ่น จากสีข้างของพระองค์ ซึ่งถูกทหารแทงด้วยหอกนั้น พระโลหิตและน้ำในพระวรกายได้หลั่งไหลออกมาจนไม่เหลือสักหยด สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับยางไม้หอมที่ยกขึ้นสู่ยอดกางเขน พระมังสาอ่อนละมุนของพระองค์แหลกสลาย พระสรีระก็โรยลา ส่วนไขกระดูกของพระองค์ก็มีอันแห้งเหือดไป ข้าแต่พระเยซูผู้พระทัยดียิ่งนัก อาศัยพระมหาทรมานอันขมขื่นของพระองค์ และการหลั่งพระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์นั้น ลูกขอวิงวอนพระองค์ โปรดเสด็จมารับวิญญาณของลูก ในวาระที่ลูกกำลังเข้าตรีทูตก่อนตายด้วยเทอญ อาเมน บทภาวนาปิดท้าย ข้าแต่พระเยซูผู้ทรงพระทัยดี โปรดทรงสัมผัสจิตใจของลูก เพื่อลูกจะได้ประทังชีวิตด้วยน้ำตาแห่งการสำนึกผิดและความรักทั้งวันและคืน โปรดให้ลูกสำนึกกลับใจมาหาพระองค์อย่างแท้จริง โปรดให้ดวงใจของลูกเป็นพระนิเวศถาวรของพระองค์ โปรดให้คำสนทนาของลูกเป็นที่พอพระทัยพระองค์ และขอให้ลูกดำเนินชีวิตให้ควรค่าแก่การสรรเสริญ จวบจนวาระสุดท้าย เพื่อลูกจะได้เทิดพระเกียรติพระองค์อย่างคู่ควร ร่วมกับบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ในสวรรค์ ตลอดกาลนิรันดร อาเมน พระเยซูเจ้าทรงเปิดเผยเรื่องรอยแผลและพระมหาทรมานของพระองค์แก่นักบุญบรียิส หรือบทภาวนาสิบห้าบทของนักบุญบรียิส นักบุญบรียิสเคยคุกเข่าเบื้องหน้ากางเขนและตู้ศีลแห่งนี้ เมื่อท่านรับบทสวดสิบห้าบทนี้จากพระเยซูเจ้า เพื่อเป็นการตอบแทนท่านนักบุญบรียิสที่เฝ้าภาวนาวอนขอรายละเอียดจากพระเยซูเจ้าว่า พระองค์ทรงถูกเฆี่ยนกี่ครั้ง พระเยซูเจ้าจึงทรงปรากฏพระองค์ให้ท่านเห็นในวันหนึ่ง ตรัสว่า เราถูกเฆี่ยนตามร่างกาย ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ ครั้ง ถ้าลูกอยากให้เกียรติรอยเฆี่ยนเหล่านี้บ้าง ขอให้ลูกสวดบทข้าแต่พระบิดาสิบห้าจบ วันทามารีสิบห้าจบ ตามด้วยบทภาวนาที่เราสอนลูกไว้ เป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม เมื่อลูกสวดครบหนึ่งปี ถือว่าลูกได้ให้เกียรติรอยแผลของเราทุกแผล พระองค์ได้ประทานคำมั่นสัญญาแก่คนที่จะสวดบทภาวนาสิบห้าบท เป็นเวลาหนึ่งปีเต็มว่าดังนี้ คำสัญญาของพระเยซูเจ้า หนึ่ง เราจะปลดปล่อยวิญญาณญาติพี่น้องสิบห้าคนที่อยู่ในไฟชำระ สอง วิญญาณญาติพี่น้องสิบห้าคนจะได้รับการคุ้มครองให้มั่นคงอยู่ในสภาวะพระหรรษทาน สาม จะให้ญาติพี่น้องที่เป็นคนบาป สิบห้า คนกลับใจ สี่ ใครก็ตามที่สวดบทภาวนาเหล่านี้ จะบรรลุความครบครันขั้นแรก ห้า สิบห้า วันก่อนที่เขาจะตาย เราจะให้เขาได้รับกายของเรา เพื่อเขาจะได้ไม่อดอยากหิวโหยตลอดนิรันดร เราจะให้เขาดื่มโลหิตอันประเสริฐของเรา เพื่อเขาจะได้ไม่กระหายตลอดนิรันดร หก สิบห้า วันก่อนที่เขาจะตาย เขาจะเป็นทุกข์ถึงบาปอย่างดี และจะตระหนักรู้ถึงความผิดบาปนั้นอย่างแท้จริง เจ็ด เราจะวางเครื่องหมายกางเขนแห่งชัยชนะของเราไว้ตรงหน้าเขา เพื่อช่วยเหลือเขาและปกป้องคุ้มกันเขาจากเหล่าศัตรู แปด ก่อนเขาตาย เราจะมาหาเขาพร้อมกับพระแม่ที่รักยิ่งของเรา เก้า เราจะต้อนรับวิญญาณเขาอย่างดี และจะนำเขาไปสู่ความบรมสุขนิรันดร สิบ และเมื่อเรานำเขาไปที่นั่นแล้ว เราจะให้เขาดื่มจากต้นธารความเป็นพระเจ้าของเรา เป็นพรพิเศษที่เราได้สงวนไว้ให้คนที่สวดบทภาวนาของเรา สิบเอ็ด ขอให้รู้โดยทั่วกันว่า พระเจ้าจะประทานอภัยแก่ผู้ที่อาจใช้ชีวิตในสภาพมีบาปหนักมา สามสิบ ปี แต่กำลังจะสวดหรือมีเจตนารมณ์ที่จะสวดบทภาวนาเหล่านี้ด้วยใจจริง สิบสอง เราจะปกป้องคุ้มครองเขาจากการผจญที่รุนแรง สิบสาม เราจะปกปักรักษาและเฝ้าระวังประสาทสัมผัสทั้งห้าของเขา สิบสี่ เราจะพิทักษ์รักษาเขามิให้ตายอย่างปัจจุบันทันด่วน สิบห้า วิญญาณเขาจะได้รับการช่วยให้รอดพ้นจากความตายนิรันดร สิบหก เขาจะได้รับทุกสิ่งที่เขาวอนขอจากพระเจ้าและแม่พระ สิบเจ็ด เขาจะได้รับการต่อชีวิตให้ แม้นเขาได้ใช้ชีวิตตามใจตัวเองตลอดมา และถึงที่ตายในวันรุ่งขึ้น สิบแปด เขาได้รับพระคุณการุณหนึ่งร้อยวัน ทุกครั้งที่เขาสวดบทภาวนาเหล่านี้ สิบเก้า เขาได้รับความมั่นใจว่าเขาจะได้อยู่ร่วมกับบรรดาเทพนิกรชั้นสูงสุดในสวรรค์ ยี่สิบ ใครก็ตามที่สอนให้ผู้อื่นสวดบทภาวนาเหล่านี้ จะมีความเบิกบานใจ ทั้งจะได้รับอานิสงส์อย่างถาวรและต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด พระเจ้าจะประทับอยู่พร้อมกับพระหรรษทานของพระองค์ ณ ที่ซึ่งมีการสวดบทภาวนาเหล่านี้ หรือจะมีการสวดบทภาวนาเหล่านี้ต่อไปในภายภาคหน้า การสวดบทภาวนา สิบห้า บท โดยการสวดบทข้าแต่พระบิดาหนึ่งจบ วันทามารีหนึ่งจบ ก่อนเริ่มสวดบทภาวนาแต่ละบท